คดีมหากาพย์ ยี่สิบ ปีกับการทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทยังไม่จบง่ายๆนะครับคุณมะลิ แซ่ฉิ่นที่ติดตามเรื่องนี้อยู่พบว่าปัจจุบันสหกรณ์กำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่องขณะที่ตำรวจตรวจพบเส้นเงินถูกถ่ายโอนออกไปอีกและเตรียมที่จะออกหมายจับเพิ่มติดตามรายละเอียดได้เลยครับ
เรื่องราวพฤติกรรมฉ้อฉลการทุจริตในสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุงเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตำรวจในพื้นที่จังหวัดพัทลุงได้ยื่นเอกสารร้องขอให้ตรวจสอบความผิดปกติจนมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาสอบสวนขยายผลพบว่าเรื่องนี้มีผู้ร่วมกระทำผิดกันเป็นขบวนการตั้งแต่การวางแผนแบ่งหน้าที่กันทำเช่นการใช้ชื่อคนตายมาร่วมกู้กว่า แปดสิบ ชื่อเพิ่มสมาชิกที่ไม่มีตัวตนอีก สามร้อย กว่าคนเบิกเงินสดเกินสัญญาเงินกู้อีกเท่าตัวตกแต่งบัญชีใช้เอกสารปลอมและปลอมแปลงใบเสร็จรับเงินจนมูลค่าความเสียหายสูงกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ขณะที่จากการติดตามสถานะปัจจุบันของสหกรณ์ตำรวจพัทลุงพบว่ากำลังประสบปัญหาขาดสภาพคล่อง
ตอนนี้เราขาดสภาพคล่องอยู่นะคะ ในส่วนของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจากสถาบันบางบางบางสถาบันเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่สอง ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูง ซึ่งเราเองเนี่ยรับภาระในการดูแลสมาชิกอยู่เนี่ยตอนนี้เราคิดดอกเบี้ยแค่ เจ็ดจุดสองห้า ซึ่งเราขาดสภาพคล่องอยู่ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้าได้มาในส่วนของ สามร้อย ล้านบาทนี้ก็จะเป็นการบรรเทานะคะ ในส่วนของความเดือดร้อนของสมาชิกได้ค่ะทุกคนก็รอความหวังนะคะ มีความเชื่อมั่นมากขึ้นนะคะ ในส่วนของการยึดทรัพย์ ซึ่งเป็นความหวังทั้งหมดของสมาชิกทั้งหมดทั้ง หนึ่งพันแปดร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนพร้อมทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ในห้วงระยะเวลาเกือบหนึ่งปีกับมหากาพย์การทุจริตที่สะสมมานานร่วม ยี่สิบ ปี ซึ่งคอลัมน์หมายเลข เจ็ด ได้ติดตามตั้งแต่รับเรื่องร้องเรียน ค้นหาเบาะแส ตรวจสอบเส้นทางการเงิน จนวันนี้ตำรวจได้ออกหมายจับและดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมแล้วกว่า สามสิบเอ็ด ราย และกำลังเตรียมที่จะออกหมายจับเพิ่มเติมอีก หลังพบเส้นทางการเงินความผิดปกติ นอกเหนือจากกลุ่มที่ถูกดำเนินคดี
ในคดีนี้นะครับยังมีผู้ต้องหาอีกหลายคนมีจำนวนมากเลยนะครับที่มีเส้นเงินที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ต้องหานะครับฉะนั้นใครที่รับเงินหรือเอาเงินไปนะครับ ให้รีบประสานกับพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองพัทลุงนะครับเพราะว่า จะมีการออกหมายจับนะครับในลักษณะอย่างเงี้ยพวกฟอกเงินลักษณะอย่างเงี้ยอีกอีกล็อตหนึ่งนะซึ่งน่าจะมีจำนวนหลายคนมากนะครับ
สรุปผลการปฏิบัติการเข้าตรวจยึดและอายัดทรัพย์สินในคดีร่วมกันทุจริตสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจพัทลุง มูลค่าความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท เวลานี้ตำรวจสามารถติดตามตรวจยึดอายัดทรัพย์คืนมาได้หลายรายการ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาท และขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกที่ได้รับผลกระทบ และทันทีที่กระบวนการทางกฎหมายแล้วเสร็จ ผู้เสียหายซึ่งเป็นสมาชิกที่เจียดเงินเดือนมาลงทุนกับสหกรณ์ก็จะได้รับการเยียวยา คอลัมน์หมายเลข เจ็ด สวัสดีค่ะ